โอ้โห เลิศไม่ไหวเลยนะคะ บอกแล้วนะคะ อย่าให้แม่มังกรได้โมโห อย่าให้แม่มังกรได้ตื่นนะคะ บอกแล้วนะคะ ว่าจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะ ถ้าเราปลุกแม่มังกรสำเร็จนะคะทุกคนค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะอ่ะมาแล้วนะคะ เงินรางวัลก้อนโตนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่กันนะอ่ะอ่ะมารอดูพร้อมกันเลยค่ะ อ่าไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะคะมาที่รางวัลซุปเปอร์แล้วนะคะอ่ะยังไม่หมดแค่นี้นะคะทุกคนค่ะเราก็ไปไหลไปไหลไปมาที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทกันเลยทีเดียวนะคะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำสิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องมุกหมวยคนเดิมอีกเช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้น้องจะพามาเล่นเกมสล็อตของค่าย pg นะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นในเกม dragon hatch นะคะ เป็นเกมที่ฮอตที่สุดนะคะ ในตอนนี้นะคะ dragon hatch ของเราหรือว่า แม่มังกรนั่นเองนะคะ เออ เกมแม่มังกรของเรานั่นเองนะคะ พูดแล้วก็กดเริ่มกันเลยนะคะ เข้ามาหน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้น้องพกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ พกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาท เบทต่ำสุดของเกมนี้อยู่ที่ หนึ่ง บาทนะคะอ่ะมาดูสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ สูงสุดอยู่ที่ สี่พัน บาทกันเลยนะคะ เกมนี้ วันนี้น้องพกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ เราจะเล่นไปที่เบทสิบ บาทก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เล่นทีละนิดทีละหน่อยค่อยเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ เปิดหมุนออโต้เหมือนเดิมเลยนะคะ เราไม่ต้องไปเสียเวลากดหมุนเองนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของน้องเรื่อยๆเลยนะคะ น้องลงคลิปให้ชมทุกวันเลยนะคะทุกคนค่ะ พูดไปก็ริ้นรัวไปกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะว่ามาดูซิวันนี้แม่มังกรเขาจะตื่นหรือเปล่านะ เราจะปลุกแม่มังกรสำเร็จหรือเปล่านะคะ วันนี้อะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามน้องนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คลิกมากันเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ ทุกคนค่ะอ่าไปหมุนกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ เรามารอลุ้นพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะว่าวันนี้นะแม่มังกรเขาจะตื่นให้เราหรือเปล่านะ เราจะปลุกแม่มังกรได้หรือเปล่านะคะ วันนี้นะ อ่ะอันนี้ก็มารัวๆเลยนะ ไข่แรกแตกไปแล้วนะคะ ไข่ที่สองเราจะแตกหรือเปล่านะคะ โอ้โห น้องสร้างคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานกันเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ ไม่ซีเรียสกันนะคะ ไม่ซีเรียสกันนะคะ อ่ะ step เดิมเลยนะคะทุกคนค่ะเพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพิ่มมาที่ยี่สิบนะคะไปหมุน auto เหมือนเดิมเลยนะคะ โอ้มาโอ้โห bet ยี่สิบแล้วขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะ เงียบไม่ไหวเลยนะคะเงียบไม่ไหวเลยนะแม่มังกรของเรานะขี้เกียจจะตื่นหรอจ๊ะอะ ไม่ยอมลงให้เลยนะคะแม่มังกรของเรานะวันนี้นะเป็นอะไรนะ ไม่ยอมลงให้สักดอกเลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องกันด้วยนะคะกดแชร์กันเยอะๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนค่ะน้องจะได้มีกำลังใจนะคะกำลังใจในการทำคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันเลยนะคะได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะคะ อ้าว อ้าวว่าแล้วมันต้องอ้าวไปดิไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันต้องมาแล้วดอกนี้อ้าวอ่ะจะปลุกแม่มังกรสำเร็จไหมนะรอบนี้จะปลุกอ้ายมามามาลงมาอีก ลงมาอีก เอามา เอ้ยมันจะได้แล้วนะทุกคนนะมันจะถึงแม่มังกรแล้วนะอ้าย มา มาแม่มังกรตื่นแล้วนะจะถึงหรือเปล่าจะถึงอ้ายเต็มหน้ามา เต็มหน้ามาแล้วนะคะแม่มังกรของเราตื่นแล้วนะคะเออมา มา เอาเต็มหน้าเลยเต็มหน้าเลยว่าแล้วมันต้องตื่นนะถ้าแม่มังกรเขาตื่นนะโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะตา อยากได้ตานะ มาจัดหนักมาก โอ้โห เลิศไม่ไหวเลยนะคะบอกแล้วนะคะอย่าให้แม่มังกรได้โมโหอย่าให้แม่มังกรได้ตื่นนะคะบอกแล้วนะคะว่าจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะถ้าเราปลุกแม่มังกรสำเร็จนะคะทุกคนค่ะเราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะอ่ะมาแล้วนะคะเงินรางวัลก้อนโตนะคะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะอ่ะอ่ะมารอดูพร้อมกันเลยค่ะ อ่าไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะคะมาที่รางวัล super rare นะคะอ่ะยังไม่หมดแค่นี้นะคะทุกคนค่ะเราก็ไปไหลไปไหลไปมาที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โหภารกิจปลุกแม่มังกรสำเร็จนะคะสำเร็จแล้วก็ได้กำไรเลิศหรูมากเลยนะคะวันนี้น้องพกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคนค่ะได้กำไรมาที่พันกว่าบาทแล้วนะคะถือว่าเลิศอยู่นะคะทั้งหมดก็ สองพัน กว่าแล้วค่ะทุกคนค่ะ นะเรายังไม่พอกันแค่นี้นะอ่ะดูซิว่าเราจะปลุกได้อีกรอบนะเออเราเราจะปลุกได้อีกรอบไหมคะถ้าเราปลุกได้อีกรอบนะก็จะดีนะคะทุกคนค่ะถ้าปลุกไม่ได้ก็จะขอพักไว้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ เล่นไปที่ bet ยี่สิบก็คุ้มอยู่นะคะทุกคนค่ะคุ้มอยู่นะ bet ยี่สิบก็ปลุกแม่มังกรได้นะคะทุกคนค่ะ อ่ะไป สงสัยแม่มังกรเขาจะไม่ตื่นให้เราแล้วนะคะ รอบนี้นะอ่าน้องพกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตอนนี้เราได้กำไรมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ก็รวมแล้วก็เป็น สองพันห้าร้อยสิบ บาทกันเลยนะคะอ่าเราเล่นไปที่ bet ยี่สิบ บาทนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้น้องฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ค่ะ